นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไร โอ้ปลาตีน นี่ไง นี่ไง ปลาไหลมอเร สวัสดีจ้าปลาวาฬไททัน สุดโหดแห่งท้องทะเล แง่เต่า
ได้ครับ นี่ถ้าเราเป็น
อยู่นี่ปลากระเบนอยู่ทางนี้
นี่นี่
อ๋อเหรอ ไหน ใช่หรือเปล่า Pearl Pearl fish ไหนตัวมัน
นี่ไง
อ๋อ
สีขาวนี่ไง
มันมีปลาไอ้นี่ด้วยเอาไปทำไมน้องเขา
ทำไมน้องเขาทำไม อันนี้ปลาอะไรครับ
ฉลาม
โอ้ปลาฉลามหางไหม
ปลาฉลามหางไหม
ฉลามชอบอะไร
นะ
แล้วส่วนผมมันชอบปลาเห็ด
ปลาเห็ดโคน
นี่เหรอปลาเห็ดโคน
อยู่ข้างล่างนี่
กินได้ป่ะปลาเห็ดอ่ะ
ใช่ดิ กินได้ดิ
ว้าว
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อยู่ระหว่างซ่อมครับ นู่นนู่นนู่นปู ปูม้า เห็นปูม้าไหม
ป้า ปู
ปูม้า มันกำลังต่อสู้กัน
ปูม้า ไหนปูม้าเราต่อสู้เหรอ อืม
โอ้มันน่ากลัวนะ
น่ากลัวเลยเหรอ
นี่ปูอะไร ปูม้าแดง
มันน้ำ
อามาน้ำอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ หรือว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
มันมีปลาดาวด้วยนะ
หรอ ไหนปลาดาว อ๋อ นี่ไงมาน้ำ นี่ไงมาน้ำ
หอยสังคมาละ
เห็นมาน้ำไหม
เห็นแล้วทำไมน้องเป็นอย่างนั้นนะ
เออ มีปลาดาวด้วย
ม้วนหางสิโลก
อันนี้ปลาอะไร ปลากระพงแดง ปลาไหลบอเร นี่ไง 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 ปลาไหลมอเร หรอ อ๋อ ไม่ใช่สิ ปลาไหลมอเรต้องเป็นตัวสี ที่ไม่มีลาย ครับ ไหนปลาวัวไททัน สวัสดีจ้า ปลาวัวไททัน สุดโหดแห่งท้องทะเล
แห่งราชา
สุดโหดแห่งแนวปะการังปะ
เอาวัดไทย
อือหือ
แล้ว น้อง ปลาวัวไททันทำไม
นี่ไงปลาวัวไททันนี่ไง นี่ไงปลาวัวไททัน
อันนี้มันตัวใหญ่อันนั้นตัวเล็ก
ไหน
อันนี้ตัวเล็กปลา
ปลาวัวไททัน
วัวไททันตัวเล็ก
เล็กเหรอ
มันยังเบบี้อยู่
อ๋อจริง ยังเป็นเบบี้อยู่ ปลาวัวไททัน
แล้วก็โตช้า โตแล้ว
โอ้ อุโมงค์เขาเรียกอะไรนะ ตู้ปลาใหญ่
เอา แม่
ครับ
เขาปิดอ่ะปลาตัวนั้น
อยู่ระหว่างซ่อมบำรุงครับ
ว่า
อันนี้อะไร อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
ปลา
ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูน
การ์ตูน
ปลาการ์ตูนเหรอ
อันนี้
การ์ตูนจิ้วจิ๋ว
นี่ปลาการ์ตูนอะไรอะปลาการ์ตูนมะเขือ
ปลาการ์ตูนมะเขือเทศไหนตัวไหน
เทศ เนื้อไหนอะนี่ไง
อืม
มีปลาการ์ตูนอา
ปลาการ์ตูน
อานมา
อานออานอ
ม้า
ปลาการ์ตูนอานมา
ปลาการ์ตูนธรรมดา เฮ้ยมีสีส้มแล้วก็มีสีของตัวด้วย
นี่ไงปลาการ์ตูนไงเอ้า
ขาว
ปลาการ์ตูน
อันนี้
ดู เจ้าดูเจ้าดูมันกำลังเห็นไหมเห็นไหมมันได้หนาวตั้งอยู่นะ
มันดิ้นอะ
มันเต้นเหรอ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาหูช้าง เหมือนไหมเนี่ย ปลาหูช้าง อันนี้คือปลาสลิดหินม้าลาย วิทำไมปลามันว่ายแบบว่ารวดเร็วมากเลย
มันเร็วมาก
ปลาว่ายรวดเร็วมาก ปลาว่ายอย่างรวดเร็ว วิอันนี้ปลาอะไรอ่ะ เหมือนยูนิคอร์น
มันครับมันมีปะการังอีกอันหนึ่งด้วยแต่ว่าอย่าไปโดนเข้าเวลามีน้ำก็อย่าไปโดนเข้านะ
ทำไมอ่ะ
อันตราย
เมื่อกี้หม่าม้าเห็นปลาที่มันเหมือนมีเขาอ่ะ เห็นไหมไวเตอร์เห็นไหม
ปลามีเขาอันไหน
มันมีเขายืดออกมายาวๆว่าไม่รู้ปลาอะไร นี่ไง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  เห็นยังนี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไงเขามีเขาเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เออใช่ใช่
เรียนแบบปลาเนี่ย คุณแม่ครับ
ครับ
ข้างบนเป็นเฉพาะพนักงานเหรอ
ใช่ข้างบนเป็นที่เฉพาะพนักงาน
เข้าไปได้ปะ
ไม่ได้สิ
ทำไมอ่ะ
ไปดูปลาไป
อ๋อไม่รู้ว่ามันมี สัตว์น้ำอะไรที่หนูชอบอ่ะ
เออ หรอ อันนี้คือปลากุเลาสีนวด
อืม
ไหน
ปลาฉลามกบ
ตรงไหน
ปกติตรงนี้จะมีปลาฉลามกบแต่ว่าน้องหาย
นั่นสิ
อ๋อ
อ๋อยังไม่ได้ซ่อมเหรอ
ปลาหมึกสมุทรแคระ ใบ
ศูนย์สมุดแคระ ไบคัลเจอร์คัลเลอร์ไม่ใช่คัลเจอร์ เอาใหม่สิปลาสินสมุทรแคระไบคัลเลอร์
อันนี้มัน พนักงานใช่ปะ
อยู่ไหนนะ นี่ไงเจอตัวแล้ว
ไงนี่ไงปลาครามจักรพรรดิ
อันนี้คือปลาแรด
ปลาแรด
ไหนปลาแรดไปดูปลาแรดใกล้ๆหน่อย ปลาแรด เอาหน้าชนกระจกเลย ดุนะเนี่ยดูทรง
ปลาแรด
ปลาแรด
โซนนี้ แดงอย่างเงี้ยปลาแรด
ปลาคราฟจักรพรรดิ
เอาแล้ว
อันนี้คือปลาคราฟจักรพรรดิ
ปลาคาร์ฟธรรมดาอยู่ไหนอะ
ไม่มีจ้า
เอาทำไมอะ รอบที่แล้วก็เห็นอยู่เลย
หรอมีด้วยหรอ
นี่
เหมือนปลากระบอก <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาสลัด
ไหน
ปลาสลัด
มีไหม
ธรรมดาทำไม คนธรรมดาทำไมยังเล็กอยู่เลยแม่อ๋อ ยังไม่แก่ใช่ปะ
ใช่ มันยังเด็กอยู่ อันนี้ปลาอะไร
ปลาเค็มไม่ใช่เหรอ
สวยจังเลย ปลาสลิดทะเล
ปลาสลิดทะเล
ปลาสลิดทะเลคือตัวไหน มันไม่ได้มีแต่ปลาสลิดทะเล มีหลายตัว นี่คือปลาสลิดทะเลหรือเปล่า
ปลาผีเสื้อ
ปลาอะไรนะ
ปลาผีเสื้อ
ปลาผีเสื้อ
เสื้ออยู่ไหน
ปลาผีเสื้อนี่ไงก็ปลาผีเสื้อ
มันต้องอ่านตรงรูปก่อน
นี่ไงที่มีหางยาว
ไม่ต้องอ่านตรงรูปปลา พยาบาลนี่ปลาพยาบาลนะ เอ๊ะเจอแล้ว
ๆนี่ไงปลาผีเสื้อ
คุณแม่คะนี่ปลาพยาบาล
ไหนปลาพยาบาล ไหนไหน
ไอตัว
มันคือปลาพยาบาลเหรอ ปลาพยาบาลเป็นยังไง
เราจะบอกว่าปลากระเบนอันตรายมาก
ใช่อันนี้ปลาอะไร
ปลากระรอกแดง
อ๋อปลากระรอกแดง ปลากระรอกแดง
อยู่คนเดียว
อันนี้คือปลากระเบ
อยากจะบอกว่าปลากระเบนตัวนี้มันน่ากลัวมาก
น เขาบอกว่าอะไรเวกเตอร์เขาบอกว่าห้ามอะไร
ห้ามจับ ห้าม แหย่ ห้าม เอามือ ลงไปในน้ำ
เพราะว่า
อันตรายมาก
อันตรายมากไหนดูตัวเขาอยู่นะ
เดี๋ยวจะโดนน้องทำอะไร
โดนน้องทำร้ายน้องมีพิษไง
ดีมากเลย เอาอีกก็ เข้ามาขอเข้าอีกดิ
หืม
เราสามารถ
ดูสิ มี
โอ้ ปลาอะไรอ่ะ
อ๋อ
ปลากระเบน คุณแม่ครับเข้าอีกได้ปะ
ค่ะ ได้ วนไปได้เลยครับ
มาแล้วก็ดูไปเรื่อยๆได้ปะ
อะไรนะ
ดูมันไปเรื่อยๆ
ก็ดูไปเรื่อยๆได้
ดู แม่ก็ดูหน่อยว่ามันมีปลา
นี่ไงเขามีของเขามีบอกว่าตรงเนี้ยปลา เนี่ยมีปลาอะไรบ้าง ปลาทะเลของไทย เมื่อกี้เวเตอร์เดินแล้วเวเตอร์เจอปลาอะไรบ้าง ฮะ
อยากจะบอกว่าได้ เจอปลา ตัก
ตะกรับ
มองมันไม่เห็นนะ
ดูตัวที่เห็นดิ
พอได้นะ
อืม
เอาใหม่
น้อง
รู้สึกว่าวันนี้หนูจะได้ลูกไปเยอะ
เออ
มองกล้องด้วยสิ ฟ้าเล็กเป็นยังไง
ก็ดี
มีอะไร มีปลาไหล
ไหนปลาวัวไททัน
อืม
น้องแต่ว่าหนูถ่ายลงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาอยากจะกัด เอ้าทำไมตาฝั่งนี้น้องเป็นยังไง
เขาหลับหรือเปล่า
ไม่ใช่ตาเขาลืมตา
เหรอ
ทำไมน้องถึงลงไปได้ อยากให้น้องขึ้นมาเพราะว่าจะได้ถ่าย
มันก็ไปถ่ายตัวอื่นส
มันิไม่เห็นน้องว่ามันมี
อืม
ปลาวัวไททัน ต่อไป ปลาวัว
ปลาวัวอะไรปลาวัวตลก
ตัว โต มา อันต่อไป อันนี้ถ่ายยัง
ไม่รู้ถ่ายยังอะลูก
ไม่ถ่าย
ไวเวอร์
ถ่ายมั่วๆก็แล้วกัน อ่ะ
อุ้ยปลาอะไรเนี่ยตะเพียน
อุ้ยปลา alligator
อ๋อปลากาลายจุด เขาชื่อปลากาลายจุด
ตัวต่อไปก็จะเป็น
ปลาคะเป็นอาคารเลี้ยงปลาลูก
เข้าแล้วเข้าไปได้ปะ
เข้าไปไม่ได้ครับต้องเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
โอ้ แต่ว่าหนูอยากเห็นปลาอยู่ข้างบน
อืม
หนูจะได้ขึ้นไปข้างบนจะได้เห็นฟ้า ก็น้ำมีฟ้ามาก เอ้าเด็ก น้องยังเด็กอยู่ น้องเด็กอยู่เลย ก็ยังเด็กอยู่
อืม
แล้วมันอยู่ตัวเดียวมั้ง
มันอยู่ตัวเดียว
เจ้าอันตรายมากเลยนะเจ้าอย่าไปจับนะ ปลากระเบนอันตราย
มีกี่ตัว
มีกี่ตัว
ฝั่งนั้นเลย
นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไร โอ้ปลาตีน ปลาตีนจริงๆด้วย
บอก
หืม บ่ออะไร บ่อบำบัด นี่ไงหมาม่าเห็นเต่าแล้วบรุบ
ไหน
บรุบ
แล้ว
อีน่ารัก
เต่าน่ารักเต่าทะเล
ลองขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
เฮ้
ดูซิ
เดี๋ยว
อะไร
เอาฝาแม่ก่อนได้ปะ
อะไรนะ
เดี๋ยวกล้องหล่น
ไม่หล่นหรอกก็ถือดีๆ อ่ะ ขึ้นไป ดูสิ
กี่ตัว
หืม นี่ไง นี่ไง เต่าทะเล ชืบโอ้โห <laughs> นึกว่า screen saver นี่ไงเต่า อะไรนะลูก ไม่มีแล้วป่ะ
ลูกไม่มีลูกเขากลับบ้านแล้วอาหารไม่มี
เขาไม่ให้แล้วอะสิมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ให้แล้ว
เออยังไม่มี หมดเวลาให้แล้ว
อ่า
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ